อยากจะคุยว่า ตั้งแต่เด็กจนถึงอายุประมาณเอ่อเดี๋ยวนะคะยี่สิบห้าประมาณยี่สิบแปด ข้าพเจ้าเป็นคนที่ขี้กลัวมาก คือกลัวแสงสว่างจะเดินไปตรงไหนจะไปแบบถนนถ้าเมื่อก่อนมันจำเป็นเขาเรียกว่า เอ่อ ตะเกียงเจ้าพายุใช่ไหมคะพอมันสว่างปุ๊บข้าพเจ้าจะหลบเลยนะคะแล้วก็จะกลัวมากคือบ้านไหนที่มันมีเขาเรียกว่า ศพอะมีศพอะข้าพเจ้าจะไม่ไปเลย แต่พอมาทางใต้ข้าพเจ้ารู้สึกว่าเมื่อไปช่วยเขาทำดอกไม้อะไรช่วยพี่สำราญรู้สึกว่า ขอบคุณพระเจ้าชีวิตของข้าพเจ้าจะเปลี่ยนและข้าพเจ้าจะเป็นคนที่ไม่พูด ไม่พูดเลยนะคะจะไม่พูดและจะเป็นคนชอบเสื้อผ้าสีดำๆสีสว่างนี่ข้าพเจ้าจะไม่ชอบเลยจะใส่ไม่ได้แต่มาถึงเวลานี้ข้าพเจ้ารู้สึกว่าข้าพเจ้าพูดมากเกินไป <laughs> รู้อยู่แล้วก็ไม่ไม่กลัวแสงสว่างแล้วแล้วก็ถ้า แต่ก็ยังมีอยู่นิดหน่อยนะถ้าสมมติมันมีศพอยู่ในขอโทษนะคะจะให้ข้าพเจ้าเดินผ่านเดินได้แต่ให้ไปอยู่คนเดียวไม่ได้แน่นอน <laughs> ก็ต้องขอพี่น้องได้อธิษฐานเผื่อแต่ว่าหายไปเยอะนะคะหายไปเยอะเสื้อผ้าสดใสก็ใส่ได้แล้วแล้วก็พูดมากแล้วเปลี่ยนชีวิตของตัวเอง เอาพูดอีกนิดหนึ่งมันมันมันจะมีความรู้สึกว่า มีการเปรียบเทียบว่า เราไม่เหมือนคนอื่นตอนเป็นเด็กจนถึงอายุเกือบสามสิบนะฮะเราไม่เหมือนคนอื่น เราไม่มีเราเป็นลูกกำพร้า แล้วก็เรายากจน มันจะมีมีเสียงอยู่ในสมองอยู่สั่งตลอดเลยว่าไม่เหมือนคนอื่นไม่ต้องยิ้มไม่ต้องพูด เราไม่เหมือนคนอื่นเราเป็นกำพร้ามันจะมีเสียงนี้ตลอดเวลาเลยและเป็นคนเงียบไม่พูด นะคะแต่ว่าตอนนี้พูดมากแล้วค่ะก็ขอบคุณมากที่พระเจ้าเปลี่ยนแล้วค่ะ